สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ พามาดูเจ้าส้มลายครับ วันนี้ก็ลุยงาน แคลิ่งครับ เป็นงานที่ ไม่หนักครับแต่ว่าจะเป็นงานที่ ค่อนข้างจะต้องเดินนะครับเป็นงานเดินครับงานนี้ เรื่องการใช้แรงขุดไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่เรื่องงานใช้งานตัวเดินนี่เยอะเลยนะครับ งานนี้เป็นงานเดินแน่นอนเลย เดินตีไปเรื่อยครับระยะทางสามกิโลครับ วันนี้ขับโดยอาจารย์ชายครับชายบ้านนา รับหน้าที่ แทนอาจารย์ชูครับ อาจารย์ชูไปฉีดยาวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่สอง ฉีดเสร็จก็ต้องดูอาการก่อนครับ ถ้าอาการปกติก็มาลุยงานต่อครับ ยังดีที่มีอาจารย์ชาย ยังว่างอยู่บ้านยังพอมาช่วยงานแทนได้ครับ ขอบคุณไปทางอาจารย์ชายมากครับ โอ้โห ระดับ อาจารย์ ขับแมคโครก็นานมาพอสมควรครับ โอ้ โอ้ ดันออกหมดครับต้นใหญ่ๆ ตอนนี้อาจารย์ชายแกจะแคลิ่งต้นไม้ไปก่อนแล้วก็ ส่วนในที่อยู่ในคลองเนี่ยจะเดินกลับมาแล้วก็เกาครับ เกาให้สะอาดหน่อย วันนี้แดดออกครับหลังจากเจอพายุไป เป็นอาทิตย์เลยนะครับฝนตกเป็นอาทิตย์เลย บางที่ก็น้ำท่วมนะครับ เป็นกำลังใจให้ สำหรับ ท่านใดที่อยู่ในเขตอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ สู้ๆครับเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง สู้กันต่อไป สำหรับสายจกทุกท่านต้องทำงานช่วงนี้ ลงในพื้นที่ทุ่งนาก็ระวังด้วยนะครับ ระวังเรื่องการ ยืนการทรงตัวนะครับก่อนที่เราจะ ลงไปทำงานเราต้องจิ้มดูดีๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีปัญหาจมขึ้นมาเราจะเสียเงินนะครับเสียค่าใช้จ่าย ได้ไม่คุ้มเสียครับได้ไม่คุ้มเสีย เป็นกำลังใจให้ทางสายจกทุกท่านด้วยนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ต้องระวังครับ โอ้โห รกมากเลยครับตรงนี้ ถ้าเอารอยยี่มาก็พอดีนะผมว่า สองร้อยมันใหญ่เกินไป แต่ว่ามันก็มีข้อดีของมันคือมัน มันเอื้อมแขนได้ไกลครับ เอื้อมแขนได้ค่อนข้างจะยาวหน่อย แต่ต้องระวังเรื่องไม้นะครับไม้ทิ่มครับ นี่ครับมันเอื้อมได้ไกลครับ ข้อดีของมัน โอ้โหแดดเพิ่งออกเปรี้ยงเลยครับ ร้อน ยืนอยู่ตรงนี้ยุงเยอะมากเลย เนี่ยมันอยู่ติดสวนยางน่ะไอยุงลายตัวเล็กๆอ่ะ โอ้ยมันกัดกัดแบบไม่รู้สึกเลยนะครับ กัดไม่รู้สึกว่าเจ็บเลยอ่ะ เราจะรู้สึกคันเนี่ยต่อเมื่อมันมันอิ่มแล้วอ่ะ ท้องนี่ป่องไปเลยอ่ะ กัดเต็มเลยครับทั้งหัวทั้งขานี่ คันไปหมดแล้วผมตอนนี้ ผมจะอยู่ได้ไม่นานแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องไปแล้วเดี๋ยว ตอนเที่ยงซื้อข้าวมาให้จานชายครับ ซื้อข้าวกล่องมาให้ โอ้โหเดี๋ยวไปดูช่างเก่งประกอบเครื่องเจ้าส้มลายด้วย วันนี้จะมีช่าง เข้ามาทำปุ้งกีให้เจ้าวาเลนไทน์ด้วยครับ ทำปุ้งกีเช็ครถไว้เลยครับผมจะเช็ครถไว้แล้ว เช็ครถไว้ spare ไว้เลยครับ แล้วขายได้ก็ขายครับขายไม่ได้ก็ไว้ทำงานครับ โอ้มีผึ้งด้วยนั่นนะ มิมมิมมิม งานนี้ต้องทำด้วยความระมัดระวังครับ นี่ครับตีแล้วก็เดินไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ เมื่อเช้าเดินมาระยะทางประมาณ หนึ่งกิโลเลยอ่ะ เดินกว่าจะมาถึงนี่ครับเพราะว่าจานชูตีมาไว้แล้วแต่ตียังไม่สุดครับ จานชายก็เดินมาเมื่อเช้า โอ้กว่าจะเดินมาถึงหน้างาน ใช้เวลาพอสมควรครับ บางที่มันเดินยากหน่อยครับเพราะว่าไอ้ไอ้คูเนี่ยมันแคบเนี่ย คูมันแคบแล้วเดินมาปุ๊บไบเทคมันก็เหยียบแค่ข้างเดียวอ่ะ มันต้องค่อยๆมาครับ โอเค อย่าดันไปมากเลยอาจารย์ชาย เดี๋ยวโดนต้นยางเขา เหล็กใบมีดที่ผมเอามาเชื่อมอย่างหนาเลยอ่ะ หนาประมาณเกือบเกือบนิ้วอ่ะ ตอนนี้เริ่มบางแล้วครับตรงปากมันเริ่มเยินแล้ว มันไปเร็วมากเลยนะ เพราะมันเป็นเหล็กอ่ามันเป็นเหล็กธรรมดาครับ มันไม่ใช่เหล็กใบมีด ถ้าได้เหล็กใบมีดมาใส่อ่ะค่อนข้างจะทนหน่อย ตัวนี้เป็นเหล็กที่เราใช้เชื่อม อ่างานทั่วไปครับ ปกติผมจะทำใส่ร้อยยี่นะครับ แต่ก่อนผมเอาร้อยยี่มาทำงานนี้ ทุกวันนี้มีสองร้อยแล้วก็เลยเอาสองร้อยมาเลย ถือว่างานมันก็ไปได้เร็วกว่ากันครับ โอ้โห ดันทีเดียวรู้เรื่องเลยอ่ะ ไม่ต้องเกาเลยครับ ดูครับ ดันไปเลย สุดแขนเลยทีเดียวครับ ถ้ารถไม่มีแอร์ก็ทำงานคนขับลำบากแน่นอนครับ ร้อนแน่นอนเลยครับ อากาศแบบนี้ เปิดประตูก็ไม่ได้ครับ ยุงเยอะ เปิดประตูยุงกัดแน่นอน เนี่ยผมยืนอยู่ตอนนี้ยุงก็กัดขาไปเต็มเลย อ่ะทั้งยุงทั้งมดแดงเอาดูอ่ะนี่ โอ้ แดงไปหมดแล้วขาผมดู นี่ ไป จานชายทำงานไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนไปซื้ออะไรไปให้พี่เก่งก่อนนะครับ พี่เก่ง ส่งข้อความมาบอกว่าให้ซื้อตาน้ำไปสามตัวครับ ตาน้ำแล้วก็โอริง โอริง อืมถ้าไม่มีนี่ต้องวิ่งไปซื้อไกลเลยเนี่ย โอ้ เป็นลูกรังอย่างดีเลยเนี่ย แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีคนพัฒนาไหม จริงๆมัน ถ้ารถไถมาลูบๆมันก็วิ่งบนถนนนี้ได้นะ ดูบรรยากาศในสวนยาง เป็นภาพที่สวยงามมากเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ลาทุกท่านเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม อึ๊บ